อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการหารลงตัวและการหารไม่ลงตัวนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเราไปดูกันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะในเรื่องของการหารลงตัวและการหารไม่ลงตัวนะคะนักเรียนจะต้อง สามารถนะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารลงตัวนะคะจากสถานการณ์การหารที่กำหนดนะคะและเขียนในรูปการหารนะคะที่เป็นการหารไม่ลงตัวนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนเรามาทบทวนการหาผลหารนะคะโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ข้อที่1เริ่มกันเลยนะคะ14หารด้วย2เท่ากับเท่าไหร่หายังไงคะเราก็ต้องหาจำนวนที่มาคูณกับตัวหารแล้วได้ผลคูณเท่ากับตัวตั้งนั่นก็คือ2ไปคูณอะไรเท่ากับ14เอ่ย2คูณอะไรคะ2คูณ7ถูกต้องนะคะข้อที่2นะคะ24หารด้วย3นะคะ3คูณอะไรได้เท่ากับ24เอ่ย3 8 24นะคะ32หารด้วย4นะคะ4ไปคูณอะไรเท่ากับผลคูณ32 4อะไรเอ่ย4 8 32นะคะข้อที่4 25หารด้วย5นะคะ5คูณอะไรเท่ากับ25 5คูณอะไรเอ่ยได้ผลคูณเท่ากับ25 5คูณ5นะคะข้อที่9นะคะ9หารด้วย9เท่ากับเท่าไหร่ เราหาได้จาก9คูณอะไรได้9นะคะ9อะไรเอ่ยได้9เราก็ท่องสูตรคูณแม่9นะคะ9 1 9ดังนั้นนะคะผลหารก็คือ1นั่นเองนะคะต่อไปนะคะ7หารด้วย1นะคะ1เราก็หาได้จาก1ใช่ไหมคะไปคูณอะไรเท่ากับ7จำนวนอะไรที่มาคูณกับ ตัวหารและได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ1คูณอะไรเอ่ยได้7 1คูณกับอะไรเท่านั้นคะถึงได้7 1คูณ7นะคะดังนั้น7หารด้วย1เท่ากับ 7นั่นเองนะคะซึ่งถ้าเราสังเกตนะคะจำนวนเดียวกันนะคะหารกันได้ผลหารเท่ากับ1ข้อไหนเอ่ยข้อที่ 5 นะคะจำนวนเหมือนกันหารกันผลหารจะได้เท่ากับ 1 นะคะและก็จำนวนใดหารด้วย 1 จะได้ผลหารเท่ากับจำนวนนั้นนั่นเองนะคะจำนวนใดหารด้วย 1 นะคะข้อไหนเอ่ยที่หารด้วย 1 ข้อที่ 6 นะคะหารด้วย 1 ผลหารที่ได้ก็จะได้เท่ากับ จำนวนนั้นนะคะนักเรียน ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะในเรื่องของการหารลงตัวและก็การหารไม่ลงตัวนั่นเองนะคะคุณครูมีตัวนับนะคะนักเรียนมีตัวนับกี่อันคะ มีตัวนับ9อันนะคะคุณครูให้เราแบ่งเป็น4กลุ่มกลุ่มละเท่ากันนะคะอยากจะรู้ว่าได้กลุ่มละกี่อันนะคะและเหลือตัวนับกี่อันนั่นเองนะคะคุณครูต้องการเป็น4กลุ่มนะคะนักเรียนดังนั้นนะคะการแบ่งครั้งที่1นะคะคุณครูก็จะแบ่งคุณครูก็จะหยิบมากี่อันเอ่ย4อันนะคะใส่ ที่1ที่กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3และกลุ่ม4นั่นเองนะคะแล้วก็คุณครูก็จะหยิบมาอีก4อันใช่ไหมคะใส่กลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3นะคะและกลุ่มที่4นะคะการแบ่งครั้งที่2ทีนี้แบ่งครั้งที่3จะแบ่งได้อีกไหมคะนักเรียนไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเหลือแค่1อันนะคะโจทย์บอกว่าเราจะต้องแบ่งกลุ่มละเท่าๆกันดังนั้นนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะนำไปจัดกลุ่มได้แล้วนะคะนักเรียนจากนะคะสถานการณ์นี้นะคะนักเรียน จัดตัวนับ9อันเป็น4กลุ่มนะคะกลุ่มละเท่าๆกันนะคะได้กลุ่มละกี่อันเอ่ยจะจัดได้กลุ่มละ2อันนะคะและเหลือตัวนับกี่อันเอ่ยและเหลือตัวนับ1อันนะคะ เราสามารถนะคะเขียนนะคะในรูปการหารนะคะนักเรียนได้เป็น9หารด้วย4 9หารด้วย4นะคะได้2ก็คือจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะได้กลุ่มละ2นะคะได้กลุ่มละ2อันเราก็จะบอกว่าได้2นะคะเศษ1ก็คือจำนวนตัวนับที่เหลือนั่นเองนะคะซึ่งการหารแบบนี้นะคะ เป็นการหารที่มีเศษนะคะนักเรียนมีเศษเป็นอะไรเอ่ยมีเศษเป็น1นะคะเราจะเรียกว่าการหารที่มีเศษ เป็นการหารไม่ลงตัวนะคะและเศษเป็นจำนวนที่เหลือจากการหารนั่นเองนะคะถ้าเราสังเกตนะคะเศษที่เราได้ก็คือ1นะคะมันจะต้องน้อยกว่าตัวหารนะคะ1น้อยกว่า ตัวหารนั่นเองนะคะดังนั้นการหารแบบนี้มีเศษนะคะเราจะเรียกว่าการหารไม่ลงตัวนั่นเองนะคะเรามาดูในข้อที่2นะคะนักเรียนในข้อที่2นะคะจัดตัวนับ8อันเป็นกลุ่มกลุ่มละ4อันนะคะได้กี่กลุ่มและเหลือตัวนับกี่อันนะคะจากข้อนี้นะคะมีอยู่ทั้งหมด8อันนะคะดังนั้น จะจัดกลุ่มละ4อันนะคะคุณครูก็หยิบมา4อันจัดได้1กลุ่มนะคะและหยิบมา1 2 3 4ได้อีก1กลุ่มเป็นกลุ่มที่2นั่นเองนะคะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจัดได้กี่กลุ่มคะนักเรียนจัดได้2กลุ่มซึ่ง เหลือตัวนับไหมคะนักเรียนจัดได้2กลุ่มพอดีเลยนะคะไม่เหลือตัวนับนะคะจากสถานการณ์นี้นะคะเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะได้เป็น8หารด้วย4เท่ากับ2นะคะซึ่งการหารในข้อนี้นะคะ เป็นการจัดที่พอดีไม่เหลือตัวนับเลยใช่ไหมคะเราจะเรียกการหารแบบนี้ว่าการหารที่ไม่มีเศษนะคะหรือเศษเป็น0นะคะเป็นการหารลงตัวนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะจากข้อเมื่อกี้นะคะนักเรียนข้อเมื่อกี้เป็นการหารลงตัวไหมคะนักเรียนเป็นการหาร ไม่ลงตัวนะคะข้อเมื่อกี้เป็นการหารไม่ลงตัวใช่ไหมคะ เราจะใช้คำว่าเขียนในรูปการหารนะคะ และก็ข้อนี้นะคะเป็นการหารลงตัวนะคะนักเรียนเราจะใช้คำว่าประโยคสัญลักษณ์การหารนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะสรุปง่ายๆนะคะถ้าเป็นการหารลงตัวนะคะเราจะใช้คำว่าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะถ้าเป็นการหารไม่ลงตัวนะคะเราจะใช้คำว่าเขียนในรูปการหารนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างในข้อต่อไปนะคะนักเรียนจัดตัวนับ12อันเป็น3กลุ่มกลุ่มละเท่าเท่ากันนะคะได้กลุ่มละกี่อันและเหลือตัวนับกี่อันนั่นเองนะคะ มีอยู่12ต้องการจัดเป็น3กลุ่มนะคะดังนั้นนะคะคุณครูก็หยิบมา3อันเพื่อจัดในกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3ใช่ไหมคะครั้งที่2หยิบมา3นะคะ ก็ใส่กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3นะคะ ครั้งที่3ก็หยิบมา3นะคะใส่กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3นะคะครั้งที่4นะคะ คุณครูก็หยิบมา3ใส่กลุ่ม1กลุ่ม2และกลุ่ม3เป็นยังไงเอ่ยข้อนี้ จัดได้พอดีใช่ไหมคะไม่เหลือตัวนับเลยนะคะดังนั้นนะคะจัดได้กลุ่มละกี่อันเอ่ยจัดได้กลุ่มละ4อันและเหลือ ตัวไม่เหลือตัวนับหรือเหลือ0อันนั่นเองนะคะซึ่ง จัด ได้พอดีนะคะเราจะเรียกการหารแบบนี้ว่าการหาร ลงตัวนั่นเองนะคะเพราะว่าไม่มีเศษหรือเศษเป็น0นั่นเองนะคะดังนั้นนะคะถ้าเป็นการหารลงตัวนะคะเราจะใช้คำว่าอะไรเอ่ยเราจะใช้คำว่าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารนั่นเองนะคะได้เป็น12หารด้วย3นะคะจะได้เท่ากับกลุ่มละ4อันนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูในข้อต่อไปนะคะนักเรียน จัดตัวนับกี่อันเอ่ย24อันเป็น3กลุ่มกลุ่มละเท่าเท่ากันนะคะได้กลุ่มละกี่อันนะคะและเหลือตัวนับกี่อันนะคะ ดังนั้นนะคะมีอยู่23อันนะคะต้องการจัดเป็น3กลุ่มนะคะกลุ่มละเท่าเท่ากันนะคะเรามาดูนะคะครั้งที่1ก็ เรามาดูนะคะครั้งที่1ก็หยิบมา3ใส่กลุ่มละอันครั้งที่2ก็ใส่กลุ่มละอันครั้งที่3ก็ใส่กลุ่มละอันครั้งต่อไปก็ใส่กลุ่มละอันครั้งต่อไปก็ใส่กลุ่มละอันครั้งต่อไปใส่กลุ่มละ1อันนะคะครั้งต่อไปก็ใส่กลุ่มละ1อันนะคะทีนี้ครั้งต่อไปนะคะจะแบ่งได้อีกไหมคะนักเรียน จะแบ่งไม่ได้แล้วเพราะว่าเหลือแค่2อันนะคะซึ่งเราจะมีด้วยกันกี่กลุ่ม เราจะมีด้วยกัน3กลุ่มนะคะดังนั้นเราไม่สามารถนำมาจัดได้แล้วนะคะดังนั้นนะคะการหารแบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าการหารอะไรเอ่ย เราจะเรียกว่าการหารลงตัวหรือไม่ลงตัวเอ่ยเราจะเรียกว่าการหารไม่ลงตัวนั่นเองนะคะซึ่งจากสถานการณ์นี้เราจัดได้กลุ่มละกี่อันเอ่ย1 2 3 4 5 6เราจัดได้กลุ่มละ7อันและเหลือกี่อันคะนักเรียนและเหลือ2อันนั่นเองนะคะ ซึ่ง เหลือแสดงว่ามันเป็นการหารไม่ลงตัวใช่ไหมคะเราจะใช้คำว่า เขียนในรูปการ หารนะคะนักเรียนจะได้อะไรเอ่ย23หารด้วย3และเราจะใช้คำว่าได้ก็คือจำนวนกลุ่มที่จัดได้นั่นเองนะคะก็คือได้ กลุ่มละ7อันนะคะและเศษก็คือจำนวนที่เหลือนะคะก็คือเศษ2นะคะ นักเรียน ทีนี้ต่อไปนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะเราจะมาดูนะคะว่าจัดตัวนับแล้วเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารหรือเขียนในรูปการหารและหาคำตอบนะคะในข้อที่1นะคะนักเรียนเรามาช่วยกัน เขียนประโยคสัญลักษณ์การหารหรือเขียนในรูปการหารนะคะเมื่อกี้ถ้าเป็นการหารลงตัวเราจะใช้คำว่าอะไรคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะถ้าเป็นการหารไม่ลงตัวเราจะใช้คำว่าเขียนในรูปการหารนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า12อันต้องการจัดเป็นกลุ่มกลุ่มละ3อันนะคะ จัดได้กี่กลุ่มนะคะ และเหลือตัวนับกี่อันนะคะเรามาดูนะคะกลุ่มละ3นะคะคุณครูก็หยิบมา3อันนะคะจัด1กลุ่ม3อันจัด1กลุ่ม3อันจัด1กลุ่มและ3อันจัด1กลุ่มจะเห็นได้ว่าจัดได้อะไรเอ่ยจัดได้พอดีเลยใช่ไหมคะดังนั้นเป็นการหารลงตัวหรือไม่ลงตัวเอ่ย เป็นการหารลงตัวนะคะดังนั้นเราจะใช้คำว่า เขียนประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะเราจะใช้คำว่าประโยคสัญลักษณ์การหารก็คือ12หารด้วย3จะเท่ากับ4กลุ่มนั่นเองนะคะก็คือได้4กลุ่มไม่ เรามาดูในข้อที่2นะคะนักเรียนจัดตัวนับ15อันเป็นกลุ่มกลุ่มละ4อันนะคะได้กี่กลุ่มและเหลือตัวนับกี่อันนะคะเรามาดูนะคะว่าตัวนับ15อันกลุ่มละ4อันนะคะคุณครูก็หยิบ4อันจัดได้1กลุ่มนะคะ4อันจัดได้1กลุ่มนะคะและ4อันจัดได้1กลุ่มนะคะจะจัดอีก1กลุ่มได้อีกไหมคะนักเรียนไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเหลือตัวนับกี่อันคะนักเรียนเพราะว่าเหลือตัวนับ3อันนะคะ เขาให้จัดกลุ่มละ4อันนะคะดังนั้นนะคะเป็นการหารลงตัวไหมคะข้อนี้ เป็นการหารไม่ลงตัวนั่นเองนะคะดังนั้นเราก็จะบอกว่าเขียนในรูปการหารนะคะ15หารด้วย4นะคะได้เท่ากับกี่กลุ่มคะนักเรียนได้เท่ากับ3กลุ่มนะคะได้3นะคะและเหลือตัวนับกี่อันคะเหลือตัวนับ3อันนะคะ นั่นก็คือเศษ3นั่นเองนะคะได้3กลุ่มเหลือตัวนับ3อันนะคะ ต่อไปในข้อที่3นะคะ จัดตัวนับ17อันเป็น3กลุ่มกลุ่มละเท่าเท่ากันได้กลุ่มละกี่อันและเหลือตัวนับกี่อันนะคะเรามาดู17อันนะคะ เป็น3กลุ่มนะคะคุณครูก็หยิบมา3อันนะคะใส่กลุ่มละ1อัน ใส่กลุ่มละ1อันนะคะใส่กลุ่มละ1อันได้กี่ได้ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยได้ทั้งหมด15แสดงว่าเหลือเท่าไหร่คะนักเรียนเหลือ2นะคะจัดได้อีกไหมเอ่ย จัดไม่ได้แล้วนะคะดังนั้นเป็นการหารลงตัวไหมคะนักเรียนเป็นการหารไม่ลงตัวนะคะเพราะว่า เหลือนะคะหรือจัดได้ไม่พอดีนั่นเองนะคะเราก็จะบอกว่าเขียนในรูปการหารนะคะ17หารด้วย3ได้ กลุ่มละกี่อันได้กลุ่มละ3อันนะคะได้5และเหลือตัวนับกี่อันเอ่ยเหลือตัวนับ2อันก็คือเศษ2นั่นเองนะคะต่อไปนะคะ เรามาดูข้อต่อไป ข้อที่4จัดตัวนับ20อันเป็น2กลุ่มกลุ่มละเท่าเท่ากันได้กลุ่มละกี่อันและเหลือตัวนับกี่อันนะคะนักเรียนเรามาดูซิว่า20อันนะคะเราต้องการจัด2กลุ่มนะคะ คุณครูก็หยิบมานะคะครั้งที่1หยิบมา2ก็ใส่กลุ่ม1กลุ่ม2นะคะ หยิบมาใส่ เรื่อยๆนะคะปรากฏว่า พอหยิบมาใส่สุดท้ายแล้ว ก็หมดตัวนับพอดีนะคะ ซึ่งเราจะได้ว่าเป็นการหารลงตัวนะคะจัดได้พอดีเลยเราก็จะกล่าวว่าประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะนั่นก็คือ20หารด้วย2นะคะเท่ากับ กลุ่มละกี่อันเอ่ยเท่ากับกลุ่มละ10อันนะคะซึ่ง เหลือตัวนับเท่าไหร่คะนักเรียนเหลือตัวนับ0อันนะคะซึ่งเราไม่ต้องบอกก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะก็ได้กลุ่มละ10อันนะคะไม่เหลือตัวนับนั่นเองนะคะสำหรับในคาบนี้การหารลงตัวและการหารไม่ลงตัวนะคะพอจะเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ยเรามาสรุปนะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะการหารที่มีเศษนะคะเป็นการหารไม่ลงตัวนะคะและเศษจะต้องน้อยกว่าตัวหารด้วยและก็การหารที่ไม่มีเศษหรือเศษเป็นศูนย์นะคะเป็นการหารลงตัวนั่นเองนะคะ สำหรับในคาบนี้นะคะการหารลงตัวและการหารไม่ลงตัวนะคะให้เด็กๆไปทำเพิ่มเติมในแบบฝึกหัดกันได้เลยนะคะเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะว่า การหารลงตัวเป็นอย่างไรนะคะ การหารไม่ลงตัวเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นการหารไม่ลงตัว เราจะใช้คำว่าอะไรคะ ไม่ลงตัวเราจะใช้คำว่าเขียนในรูปการหารนะคะ ถ้าเป็นการหารลงตัวเราจะใช้คำว่าประโยคสัญลักษณ์การหารนั่นเองนะคะสำหรับในคาบนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ เป็นคาบสุดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ โปรดติดตามนะคะ ตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์